ฮัลโหล วันนี้มาดูไดเรกกันบ้างนะครับ เป็นเครื่อง สามพัน นะครับ ปั๊มไฟฟ้า ลูกค้าบอกว่าวิ่งได้แค่ แปดสิบ เต็มที่แล้ว รถไม่วิ่งแล้ว แซงไม่ได้เลยอันตรายมากๆครับ วันนี้ลูกค้ามาขอเปลี่ยนเป็นปั๊มธรรมดานะครับผม อันนี้เป็นปั๊มเดิมนะครับ ที่ติดรถมา เราจัดปั๊มธรรมดาให้เลย เป็นฝาสูง บูทน้ำมันได้เยอะในรอบปลายนะครับ ขั้นต่ำเลย เริ่มต้นที่ หก ซีซี ครับผม เวลาบูทน้ำมันอัดเข้าไป สมมุติว่าน้ำมัน สิบแปด ก็บวกไปอีก หก ครับรอบปลาย ยังไงก็วิ่งจูดแน่นอน ผมเบิกใหม่ให้หมดเลย เป็น เอ สิบเอ็ด มิล เป็นฝาสูง ทุกอย่างเบิกใหม่ให้เลยครับ พร้อมติดตั้งแล้วครับ มาดูรอบกันนะครับ รอบตวัดเปิดไป ห้าพัน เลยเป็นไง รู้เรื่อง นี่ครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะครับผม จังหวะเบิ้ล นุ่มมากครับ อย่างนี้ทันใจแน่นอน อันนี้ยังเป็นหัวฉีดเดิมนะครับ เป็นหัวฉีดสองชั้น ซึ่งจ่ายน้ำมันได้น้อยกว่าปกติ ของรุ่นรุ่นทั่วไปนะครับ ว่าไปเทสกัน
ตอนมาลูกค้าบอกว่าวิ่งได้แค่แปดสิบนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ
ตอนแรกที่ลูกค้ามาผมไปลอง ได้แค่แปดสิบ ครับ ทุกเกียร์มันไปไม่ได้แล้ว อันนี้แปลงปั๊มเสร็จนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามครับ เกียร์สามเดินแปดสิบแล้วนะครับ แต่ยังเดินได้อีกนะครับ รอบยังไปได้อีกนะครับ เกียร์สี่ครับ สับไปได้อีกรอบเดินเลย
สบายครับ
ไม้ก็เดินเลย รถเยอะนะครับ ในซอยก็ลองได้ประมาณแค่นี้คร่าวๆดูอาการ พอแค่นี้ก็เปลี่ยนแปลงชัดเจนแล้วนะครับ สำหรับเครื่อง Direct Turbo เล็ก หัวฉีดเดิมนะครับ ชัดเจนแน่นอน
คนละเรื่องครับตอนแรกวิ่งได้แค่แปดสิบ
ก็อยากแปลงปั๊มก็ติดต่อมาได้ครับ แชมป์อัลฟาครับ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่เจ็ด ห้าห้าสามแปด นะครับ นัดคิวมาก่อนได้เลย สวัสดีครับ